วันนี้ไปอัปเดต Magic Food Point กันหน่อยครับ สิ้นเดือนสิงหาคมเป็นไงกันบ้างตามไปดูกันครับ Magic Food Point ชั้นหนึ่งประตูแปดนะครับ เข้าไปเดี๋ยวไปแลกคูปองกันก่อนครับ ทุกคนจุดแลกคูปองอยู่ข้างๆกันเลยนะฮะ ข้างๆประตูเลย มีสองคิวนะครับ ต่อคิวกันได้เลยครับ เบเกอรี่ทุกคนมีเหมือนเดิม ราคาหลักสิบอะห้าสิบหกสิบ พาย ขนมปังห้าสิบบาททุกคน กับด้านในนะ ด้านในสุดยังเป็นอาหารฮาลาลเหมือนเดิมครับ มีอาหารฮาลาลเหมือนเดิมนะครับสำหรับพี่ๆมุสลิมนะครับ อยู่มุมในสุดเลย แล้วก็เฝอนะครับ เวียดนามต้องชอบแน่นอน ราคาหลักสิบครับทุกคนเนี่ยไข่กระทะสามสิบบาท ไข่กระทะสามสิบบาท เฝอ จริงๆที่นั่งเยอะนะทุกคนที่นั่งเยอะมากนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วคนก็จะซาหน่อยฮะเวิ้งต่อจากนี้เป็นเวิ้งก๋วยเตี๋ยวแหละครับห้าสิบห้า ห้าสิบ หกสิบนะครับเจ็ดสิบนะครับ มีเพียบครับโอ้ผมต้องใช้เลนส์ซูมเลยนะก๋วยจั๊บแม่บุญ ก๋วยจั๊บแม่บุญก็เริ่มต้นหกสิบห้านะครับหกสิบห้านะผมก็เคยมากินร้านนี้อยู่ครับยิ่งมีหลายตัวเลยนะทั้งหมูทั้งไก่ครับหมูกรอบก็มี Noodle Garden นะครับข้าวหน้าเป็ดนะครับหมูกรอบจริงๆร้านนี้แบบมี มีมีหลายเมนูมากเลยนะจะจะเน้นเป็นเมนูเป็ดนะอันนี้มีเหมือนเดิมนะครับอยู่มา นานตั้งแต่ต้นเหมือนกันครับ ราคาหลักสิบเหมือนกันนะครับหลักร้อยก็มีฮะ ร้านครัวต้นฉบับมาสเตอร์เอ๊ะ ร้านนี้ร้านใหม่ผมไม่แน่ใจนะ มีหลายอย่างครับอ้อกะเพรานะครับเซตกะเพรา มีเซตกะเพรา แบบดูดีดูดี เมนูเป็นประมาณนี้เลยทุกคน หลักสิบนะครับเจ็ดสิบหกสิบ ติดกับร้านข้าวขาหมูจุฬาอยู่มานานเหมือนกันครับข้าวขาหมู โอ้ไม่ให้เลือกเยอะเลยนี่ข้าวไข่พะโล้เนี่ยก็สามสิบบาท จริงดิ แต่ว่าข้างล่างก็จะเป็นเซตแบบเป็นเซตแบบเป็นแบบเป็นอาหารนะที่ไม่มีข้าวอ่ะแต่ว่าเป็นถ้าเกิดเป็นเซตข้าวก็หลักสิบนะทุกคนสามอิ่มอร่อยก๋วยเตี๋ยวต้มก๋วยเตี๋ยวต้มยำเยอะมากอุ้ยเล้ง เล้งแซ่บทุกคน เล้งแซ่บร้อยหนึ่งนะ ใครที่แบบอยากจะกินเล้งแซ่บตั้งแต่ในสนามบินอ่ะอยู่ตรงนี้เลยฮะ ต้มยำต้มยำโบราณนะก๋วยเตี๋ยวมือปะช่อนะทุกคนร้านนี้ก็ขายดีเหมือนกันครับขนาดบ่ายแล้วคนยังแน่นอยู่เลยทุกคนส้มตำซีซาร์ นี่ผมไม่ได้กินนานแล้วนะร้านเนี้ยแต่เป็นอาหารอีสานนะไม่ใช่มีแต่ส้มตำอย่างเดียว มีอาหารอีสานนะ ทุกคนดูส้มตำไทยสี่สิบห้าบาท สี่สิบห้าบาทปูปลาร้าสี่สิบห้านะลาบหมูห้าสิบ แบบจุกๆไปเลยนะ จริงก็มีหลายหลายเมนูนะจะเป็นเมนูร้านอาหารอีสานกับ นี่หนังไก่กรอบทุกคน หนังไก่กรอบมีด้วย แต่ร้านนี้เป็นร้านที่ผมมากินบ่อยสุดนะข้าวมันไก่ฮกหลีนะ ข้าวมันไก่ฮกหลีแบบใหญ่ๆห้าสิบห้าถ้าจะไม่ผิดนะแล้วก็ น้ำจิ้มเขาให้มาประมาณนี้เลยฮะ ไก่ต้มไก่ทอด ไก่ย่าง แบบจุกๆไปเลยทุกคน แต่ร้านนี้ผมกินทุกวันนะเมจิกอร่อยนะก็จะเป็นร้านข้าวแกงนะทุกคน ข้าวแกงข้าวมันไก่ นี่เมนูผมกินบ่อยสุดเลยเมนูนี้เลย มะเขือ มะเขือผัดนะทุกคน กับข้าว ข้าวบวกกับหนึ่งอย่างสี่สิบห้าบาทนะ สองอย่างแต่ผมปกติผมกินสามอย่างอยู่แล้วนะสามอย่างหกสิบห้าบาท แล้วก็เลือกได้เลยส่วนใหญ่มันไม่มีหมูมาเลยผมชอบกินมาก เวิ้งใกล้กันจะเป็นร้านข้าวไข่เจียวมหาชนออมเล็ตอินเตอร์นะฮะ เจ็ดสิบบาทเป็นไข่เหมือนกับในเมืองอ่ะไข่เจียวผสมกับแกงครับไข่เจียวผสมกับแกงก็เป็นเซตเลยนะฮะ เจ็ดสิบบาทโอ้แต่ข้าวไข่เจียวอย่างเดียวสามสิบบาทนะ เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าแล้วแต่เมนูนะแล้วก็เลือกเลือกกันได้เลยผลไม้มีทุกคนผลไม้มีหลายอย่างสี่สิบแก้วมังกรแคนตาลูปมะม่วงนะครับ เป็นถาดแบบนี้เลยนะนี่สี่สิบบาทสี่สิบห้าสิบบาทสี่สิบบาท คือมีให้เลือกเยอะมากกับหมูหมูสารพัดหมูอันนี้น่าจะมาใหม่สมัยก่อนเป็นร้านน้ำนะแต่ร้านน้ำเขาย้ายไปข้างในครับทุกคน ก็หลักสิบครับ แจ่วปลาร้าเนี่ยยี่สิบห้าบาทสามสิบ มีหมูเยอะเลยนะทุกคนเฮ้ยมีปลาสลิดด้วย มีปลาสลิดด้วย เมนูก็หลักสิบเลยนะเนี่ยถ้าเกิดเป็นข้าวเซตเนี่ยข้าวเหนียวหมูฝอยทุกคนห้าสิบหกสิบบาทเองอะ ห้าสิบหกสิบบาทมีปลากรอบแบบนี้ด้วยนะปลากรอบแบบ กรอบๆมั้ง ไก่อ๋อน้ำพริกน้ำพริกยี่สิบห้าบาทนะพี่เนาะ ตาแดงแมงดา ร้านจะอยู่มุมในสุดเลยนะทุกคน มุมในสุดของเวิร์กนะครับเข้ามาแล้วอยู่ตรงขวา Magic Bar and Coffee นะครับเข้ามาในโซนด้านในสุดนะทุกคนเวิร์กนี้นี่เขาย้ายร้านน้ำมาไว้ข้างใน จนหมดนะครับก็มีทั้งหลายแบบนะนี่เป็น Magic Bar ชาเขียวเซตนี้เลยนะทุกคนอันนี้ชินชินจูทีโอ้ยผมจะโดนลิขสิทธิ์เพลงเปล่าสี่สิบห้า ห้าสิบห้านะครับมีมีหลากหลายนะ มีเมนูเยอะเลยชานมไข่มุกชาเขียวไข่มุกหรือจะเป็นแบบปั่นนะครับทุกคน เมนูปั่นเมนูสมูทตี้นะครับสตรอเบอรี่มะม่วงหกสิบบาททุกคนเมนูโซดา สี่สิบห้าบาท แล้วก็ร้านน้ำข้างหลังนะเป็นร้านกาแฟทุกคน คือจริงผมเคยลองนะก็คือ ไม่แพงเลยนี่ผู้โดยสารกำลังมาเลือก เอสเปรสโซ่ร้อนนะครับห้าสิบบาทเย็นห้าสิบห้านะอเมริกาโน่ห้าสิบ ห้าสิบห้า ราคาประมาณนี้เลยฮะ มีชาด้วย ชาไทย เริ่มต้นสี่สิบห้าบาทนะครับซึ่งสามสิบบาทนะ ชาดำ สี่สิบห้าบาทจริงมีโค้กแล้วก็มีเครื่องดื่มข้างหลังเลยอยู่เวิร์กนี้นะซึ่งจริงๆเวิร์กนี้เขาก็มานั่งทานกันได้นะก็จะมีที่นั่งด้านนี้ครับที่นั่งด้านนี้ให้นั่งทานข้าวเอาข้าวมานั่งกินตรงนี้ก็ได้ผมก็เคยมานะหรือจะมาสั่งน้ำอย่างเดียวก็ได้แต่ตอนเที่ยงผมพูดเลยว่าแน่นมากนะครับนี่ทางเดินออกมา อยู่ด้านในสุดครับ ส่วนเวิร์กนี้เป็นเวิร์กที่แบบสามารถมานั่งทานข้าวกันได้นะทุกคน กับบรรยากาศโล่งๆโถงจริงตอนนี้เขามีอยู่สองโถงนะโถงตรงด้านในนี้กับโถง ห้องด้านนู้นซึ่งก็จะเปิดไปช่วงๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับนี่ขนาดประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะทุกคนทั้งผู้โดยสารและเจ้าหน้าที่ยังเข้ามากันอยู่แล้วด้านนู้นคือคิวก็ยังมีอยู่นะเนี่ย อ่าเวิร์กอีกจุดหนึ่งที่สามารถเข้าไป นั่งทานข้าวก็ได้นะมีทั้งแบบเป็นโซนแบบบาร์ทุกคนแบบเนี้ยที่นั่ง ด้านนอกแล้วก็มองเห็นบรรยากาศด้านใน แล้วก็พื้นที่ด้านในเป็นแบบนี้ฮะผมรู้สึกว่าเสียงผมเบาลง <laughs> เบาลงเรื่อยๆมันมีความเกรงใจผู้โดยสารที่นั่งทานข้าวกันอยู่นะครับนี่คือบรรยากาศด้านหน้าแล้วเบื้องซ้ายกว่าจะออกลูกชิ้นปิ้งรันเวย์ทุกคนลูกชิ้นปิ้งทุกคน ลูกชิ้น หลักสิบครับหลักสิบน้ำจิ้มมันมานี่สิบบาททุกคนเมนูไก่นะสิบบาท หมูสิบบาทไก่สิบบาทนี่เลย อ๋อเนื้อสิบห้าบาทเนื้อสิบห้าบาทแต่หมูกับไก่สิบบาทนะครับอยู่ใกล้ๆจุด แลกคูปองนะทุกคนแล้วก็ผลไม้อบแห้งนะครับ กับขนมไทยต่างๆนี่ข้าวแตนนี่ห้าสิบบาทนี่ข้าวแตนทองม้วนคือไทยมากไทยจ๋ากับสุดท้ายก่อนจะออกไปนะทุกคน มหาชัยไอไอติมไอติมมหาชัยนะทุกคน คนละสามสิบทุกคนสามสิบสี่สิบจริงน่าจะเป็นรสรสแบบผลไม้นะผมว่านะผลไม้ใช่พี่นะผลไม้เนาะ เผือกกะทิสดรวมมิตรดูเรียนบลูเบอรี่พวกนี้ฮะ หลักสิบครับสามสิบสี่สิบสี่สิบห้าหกสิบแล้วแต่ขนาดนะครับ แล้วก็เป็นกะทิสดนะของมหาชัยอยู่แล้วครับอยู่ตรงใกล้ๆทางออกเลยฮะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับจุดแลกคิวจุดแลกคูปองนะครับ Magic Food Point Airport Street Food นะครับที่นี่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกคนใครที่จะเดินทางช่วงเวลาไหนก็เข้ามาใช้บริการกันได้เลยจะเห็นว่าผู้โดยสารทยอยเข้าแล้วออกกันเรื่อยๆนี่หน้านู้นผู้โดยสารลงกันมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมครั้งหน้าผมจะพาทุกคนไปดูจุดไหนของสนามบินกันอีกฝากติดตามกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปผมด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ